สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาวมา vacation นะคะที่ภูเก็ตนะคะ ซึ่งตอนนี้พาวอยู่ในบริเวณของป่าตองบีชนะ แต่ว่าจะอยู่ขึ้นขึ้นเขานิดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นวิวโรงแรมจะสวยมาก เพราะเราจะเห็นลงมานะคะ เดี๋ยวพาวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ พาวได้ถ่ายในหลาย ๆ จุดเนาะ จุดที่พาวชอบมากก็คือเวลาที่เราเห็นเราอยู่ตรงสระว่ายน้ำเนาะ แล้วเราเห็นวิวทะเลอะแบบอยู่ข้างล่าง แล้วเวลาเราถ่ายรูปเนาะ มันจะดูเหมือนแบบเราอยู่บนสระยาวๆอะแบบ infinity pool อะเออพาวรู้สึกว่ามันเจ๋งมาก แล้วค่ะถ้าใครเคยมาที่นี่หรือว่ามีโอกาสมาในข้างหน้า แนะนำเลยนะคะ ถ้าไปกิน Sizzle อ่ะให้สั่งอันนี้กระโดดไปที่เอ่อกระโดดไป dessert เลยเนาะ dessert เขาอะอร่อยมากทีรามิสุอะคือพาวไม่เคยมี experience แบบนี้เดี๋ยวพาวจะแปะตัววิดีโอนะคะเดี๋ยวพาวอธิบายก่อน คือเขามาทำ cooking ของคือมันไม่เชิง cooking อะแต่เขามาประกอบอะต่อหน้าเรา แล้วมันก็เป็น experience หนึ่ง ซึ่งพาวพูดได้เต็มปากเลยนะพาวไม่เคยสั่งทีรามิสุที่ไหน แล้วมี experience แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งคือคนที่มาทำเอ่อให้เราอะเขา service ดีมาก คือที่นี่ service ดีจริงๆนะคะ แล้วแบบเออ attentive แล้วแบบน่ารักมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำเลย อย่างน้อยถ้ามาภูเก็ตอะเราอยากหา rooftop bar ที่วิวดีหนึ่งนะวิวดีอาหารอร่อย เพราะอาหารแม่งอร่อยทุกอย่างเลยอะไม่ไม่รู้จะติอะไรเลยนะคะ ไม่ได้มีหวานไปเค็มไปหรืออะไรเงี้ย แล้ว service ดีจริงๆ ก็แนะนำที่นี่ แต่ว่าบอกไว้ก่อนเลย สมมติว่ามาดื่มเฉยๆอะ drink เฉยๆ คือถูกสุดน่าจะอยู่ที่อะทั่วไปอะสองร้อยห้าสิบต้นไปนะคะ แต่ถ้าอาหารน่ะอย่างสเต็กอะสเต็กแต่เขาให้เยอะนะ portion ใหญ่ แล้วอร่อยคือตัวสเต็กเองอะสั่งมาพันสองกว่ามั้งคะน่าจะเอ้ยไม่ขออภัยค่ะพันหกนะคะ แล้วน้ำจิ้มไม่มีมากับสเต็กคือต้องซื้อเพิ่ม ซึ่งน้ำจิ้มละแปดสิบห้าบาทนะคะ คือไม่ได้มีกับถ้าไม่สั่งน้ำจิ้มก็คือมาสเต็กเปล่าๆเลยนะคะ Add on อย่างเช่นสลัดอะไรเงี้ย ถ้าอยากจะมากับสเต็กอะก็ต้องจ่าย ซึ่ง ร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งบางคนอาจจะรู้สึกว่าโหจ่ายพันหกอะ มันก็ควรมานิดนึงไหม อันนี้ตอนแรกพอก็รู้สึก เออ พอ คือพอก็รู้สึกแบบนั้นแหละ ไม่ใช่ว่าตอนแรก เออ แต่ว่าโอเค มันอร่อยจริงๆ แล้วเขาเคยไปไหม แบบเราบอกว่าเราอยากได้ medium well เราเราอยากได้สุก สุกแต่ว่าไม่สุกมาก แต่มาแบบเลือดเลย หรือว่าถ้าบอกว่าอ่ะอยากได้สุก แต่ว่าไม่สุกมาก แล้วมาสุกเลย คือการที่แบบได้แบบที่ขอเป๊ะๆอะมันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากมากนะคะ แต่ว่าที่นี่ทำได้
So very easy. We're gonna start with the homemade biscuits.
Hmm.
And we're gonna put the coffee,
Coffee.
make it soak well and juicy. Perfect.
Mm.
Now this is Disaronno, which is almond liqueur. We're gonna put it for a very good flavor.
Okay. Wow. Mm.
And this is the tiramisu cream.
Mm.
And now we're gonna put the coffee powder, cocoa powder.
Chef Tamal.
<laughs>
<laughs>
And gonna end up with the Caesar logo.
Ah, nice. Thank you so much.
อ่าอีกอย่างก็คือเวลาที่เช็คอินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อถ้าพูดถึงข้อข้อ pro นะคะ ก็คือทุกอย่างแบบสะอาดดี welcome drink ดี service ดี แต่ว่าข้อเสียมีข้อเดียวเช็คอินนานนิดนึงนะคะ รอนาน อันนั้นคือข้อติอันเดียวที่พาวนึกได้นะคะ ที่เหลือคือสะอาดมาก แล้วพาวขอบอกก่อนนะพาวไม่ได้จองก่อนนะพาว walk in เพราะฉะนั้นพาว walk in แล้ว เขาไม่ต้องไปหาข้อมูลอะไรในคอมเท่าไหร่อ่ะ คือแบบพอ walk in แล้วแบบสดๆร้อนๆเลย แล้วสิ่งอีกสิ่งหนึ่งก็คือ เอ่อ ในห้องอ่ะ มันมีพวกแบบกระดาษที่เขียนขอบคุณหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าเพื่อชื่อคนอื่นนะคะ ไม่ได้ชื่อเรานะคะ แล้ววันนี้พาวเพิ่งรู้ว่าพาวจองทาง เอ่อ แบบพาว walk in มาถามราคา แล้วมันแพงกว่าในพวกช่องทางอื่นอะ อย่างเช่นแบบ Agoda อะไรเงี้ย เราก็เลยจองแต่จองตรงนั้นเลยนะ เออ แล้วก็บอกเขาว่า อ่ะ จองแล้ว เอาห้องนี้นะ <laughs> ดูนิสัยไม่ดีนิดนึง
ที่พามาพักนะคะ ก็จะเป็น Avista Hideaway นะคะ ป่าตองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็แนะนำเลย ถ้ามีใครมาทางนี้ก็แนะนำให้ ถ้าสมมุติว่าอยากจะหาโรงแรมที่เราไม่ต้องออกจากโรงแรมอะ เราแค่มาเพื่อ relax อะ ก็แนะนำที่นี่นะคะ ก็คือถ้าไม่ได้คิดว่าอยากไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็พาวก็ถือว่า happy นะ พาวให้ อ่ะ เก้าออกจากสิบ หักไปหนึ่งคะแนนเกิดการเช็คอินนะคะ รู้สึกว่ามันล่าช้า แล้วตอนที่พาวมา มันอาจจะเพิ่งฝนตกหรืออะไรอย่างเงี้ย มันมีความผิดพลาดกับเบอร์โทรศัพท์เขา โทรเข้าโรงแรมกี่ล้านรอบไม่มีใครรับ แล้วถ้ามีคนรับอะค่ะ โอนสายมันก็จะถูกตัด แต่เขาบอกว่าหน้า front บอกว่าไม่ได้เป็นโรงแรมเขาโรงแรมเดียว มันเป็นบริเวณนั้นหมดเลย เพราะว่าฝนตกหนักมากวันนั้น มันก็เลยเกิดความผิดพลาดแล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ไม่ได้โทษนะ อันนี้แค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าเจอตรงนี้นะคะ แต่ว่ามันมีวันเมื่อวานมั้งคะ โทรไปหาหน้า front อยากจะขอยืมเตารีด เพราะว่าลืมเอามานะคะ กว่าจะโทร คือโทรจากในห้องนะ เพื่อไปหน้า front กว่าจะโทรได้กดศูนย์ อ่ะ มันไม่ไปถึงก็กดออก กดศูนย์ กดศูนย์ ก็คือ telephone system เขาอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น เขาไม่ได้มองว่าฝนตกแล้วโรงแรมอื่นเป็น
แต่ไม่รู้ อันนี้แค่ความคิดส่วนตัวล้วนๆนะคะ แต่นอกจากเรื่องนี้สองอย่างเช็คอินช้ากับโทรศัพท์ค่ะ แนะนำที่นี่นะคะ ก็ทุกคนดูวิวสิ <laughs> คือ อันนี้มันอวตารปะเนี่ย มันแบบเหลือเชื่อจริงๆแบบ happy มาก คือมาตรงนี้รู้สึกผ่อนคลาย ให้ดูจากุซซี่ที่เราอยู่นะ ปึ๊บเราทำไงให้มันไม่โป๊ะ <laughs> โอเค แบบนี้นะ คือใหญ่มาก ใหญ่แล้วแบบ คืออันนี้แบบไซส์ไซส์ไหนก็มาอยู่สบาย คือถ้าคุณเป็นคน คนตัวใหญ่ คนกว้าง อะไรเงี้ย ก็สบาย คนตัวเล็กก็สบาย คือมัน มันใหญ่แบบ เพราะว่าอัน อันเนี้ยไปมา length length อย่างเดียวอะ น่าจะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนอะค่ะ คือสูงกว่าเพาเยอะอะ ไม่ใช่นิดเดียวอะ เออ แล้วก็ความกว้างก็น่าจะ น่าจะได้สองคนสบายอะแบบนั่งนะ ได้สองคนสบาย ไม่สามารถถ้าฝั่ง width อะไม่สามารถยืดขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสบายอะไม่มีความอึดอัดแน่นอน แล้วก็คือพาวอะมาช่วงหน้าฝนใช่ไหม ไม่ได้ว่ายน้ำ แต่ว่าไม่ได้เซ็ง เพราะว่าเราก็คิดว่า เออ จากุซี่อันนี้ก็เลิศละ แล้วเราก็เห็นวิวนี้ แล้วเราก็ได้มีโอกาสไปสระว่ายน้ำเพื่อไปถ่ายรูปแบบไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำไม่ได้ใส่บิกินี่ คือแบบใส่เสื้อผ้าธรรมดานะคะ แล้วก็แค่นั้นแหละ คือ happy แล้ว เราได้ใช้ facility ร้านอาหาร สปา ร้านอาหารเช้าเขาอะก็ใช้ได้นะคะ หลากหลายมาก เขามีอาหารจีน อาหารอินเดีย อาหารฝรั่งทั่วไปนะคะ แล้วก็สั่งไข่ได้อะไรเงี้ย คืออาหารเช้าเขาใช้ได้นะคะ เบเกอรี่เขา คุกกี้เขาอะ ตอนแรกเรานึกว่ามันต้องหวานแน่เลยอะ นึกออกไหมบางทีมันจะแบบหวานมาก แต่มันไม่ได้หวานมากนะ มันกลางๆ ก็เลยรู้สึกว่า เออ ที่นี่ใช้ได้ว่ะ เออ ก็รู้สึก happy แล้วอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆมานะ ถ้ามีโอกาสนะคะ แต่ภูเก็ตมันก็ไกลนิดนึงแหละ ก็แล้วแต่ว่าเราอยู่ตรงไหนนะ จังหวัดไหน ก็ขอให้ทุกคนถ้ามานะ เดินทางปลอดภัยนะ เพราะอะขับรถฝ่าฝนมาอันตรายมาก ก็ให้ระวังโดยเฉพาะตรงป่า เออเหมือนตรงข้ามภูเขาอะ เวลาเราตัดภูเขาอะ มัน มันไม่ใช่ตัดแบบนี้นะทุกคน ถ้าตัดแบบนี้มันยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหม มันตัดแบบ คือ it's dangerous มันอันตรายอะ คืออยากให้ทุกคนแบบ เราอาจจะไม่ใช่คนภูเก็ตเนาะ ก็ศึกษานิดนึงแล้วให้ตอนที่เรากำลังจะขึ้นภูเขาแล้ว ให้มีสติตั้งใจขับ อย่าดู YouTube ในมือถือแล้วขับไปไม่เอา ตรงนั้นนะต้องมีสติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เออ ก็แค่นั้นแหละ แต่ว่าถ้าขับรถ safe ทุกอย่างก็สวยชอบนะคะ แล้วอยากแนะนำให้เพื่อนๆมานะคะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคน วันนี้เป็นวิดีโอแบบเกี่ยวกับ experience ของพาวนะคะ ที่พาวอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ แล้วหวังว่าคลิปนี้ทำให้คนอื่นมีความสุขและรู้สึกเหมือนได้มาเที่ยวกับพาวนะคะ โดยเฉพาะไอ้คลิปทีรามิสุที่ไม่ใช่แค่ดูดีนะ ฟินมากตอนกินนะคะทุกคน อันนี้ต้องแจ้งก่อนนะ พาวไม่ได้ไม่ได้มีใครให้พาวมาอยู่ฟรี อันนี้พาวมาเองนะคะ จ่ายเงินเองนะคะ อีกอย่างที่ลืมไม่ได้นะคะสำหรับคนที่เป็นสายเกมนะคะ มันก็จะมีที่เล่นเกมโดยเฉพาะนะคะ มีพวก Nintendo นะคะ พูล เอ่อ ปิงปอง แล้วมีไอ้ที่เล่นฟุตบอลอะเดี๋ยวพอแปะรูปให้ดูนะคะ ชอบมาก เพราะชนะทุกเกมเลยนะ <laughs> ล้อเล่น แต่ว่าแนะนำนะคะ ถ้ามาที่นี่ก็กินข้าวเสร็จอยากเดินเล่นก็ฝนตกอยู่ก็เหมือนถ้าเหมือนพาวอะมาช่วงหน้าฝนก็สามารถที่จะไปเล่นเกมรอเวลาก่อนได้นะ โอเค แค่นี้แหละ
ขอบคุณที่มาชมคลิปของ Praowerly เจอกันเอฟหน้า บ๊ายบาย